เราจะพาไปสู่ปิงหลิง แหล่งศิลปกรรมถ้ำโบราณ ริมแม่น้ำหวงเหอ ทีละเรื่องทีละภาพซีซั่น4 ตอนนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปกันที่ปิงหลิงถ้ำแกะสลักบริเวณแม่น้ำหวงเหอ
ขณะที่ผมยังเขียนสารคดีประจำกองบรรณาธิการอนุสารอสท และเป็นคนหนึ่งที่ติดสารคดีชุดนี้งอมแงม ภาพมหานทีที่เปรียบดังมาตุธานแห่งประชาชาติจีน ความยาว 5,464 กิโลเมตร พัดพาตะกอนดินสีขุ่นข้น ไหลหลั่งถังโถมโรมรันจากหน้าผาสูงสู่เบื้องล่าง หนุนส่งให้ยิ่งตระการตากระหึ่มใจ ด้วยเสียงดนตรีประกอบของคีตกวีเอกแห่งโลกบุรพาล้อรับกับเสียงเนียนนุ่มทว่าทรงพลังของ ดร.สมเกียรติอ่อนวิมล อ่านบทกวีของท่านหลี่ไปเป็นบทนำหรืออารัมภกถาแห่งมหากาพย์สารคดีที่ยิ่งใหญ่ว่า หวงเหอเป็นสายธารจากสวรรค์ ไหลโครมครันสู่ทะเลมิย้อนกลับ เช่นเดียวกับฉากชาวบ้าน นำหนังแกะมาเป่าลมให้พอง แล้วทำเป็นแพพาหนะสำหรับข้ามฝั่งมหานที ติดตรึงในความทรงจำ ตอกย้ำแรงปรารถนาจะเดินไปบนเส้นทางคนทำสารคดี โดยไม่คาดฝันว่าวันหนึ่ง จะได้รับมอบหมายให้เขียนบทแม่น้ำเจ้าพระยา สารคดีโดยคนไทยที่ได้รับแรงบันดาลใจอันทรงพลังจากแม่น้ำเหลือง ด้วยปณิธานว่า โลกสลับสี นำเสนอมหานทีของจีนและของโลกแล้ว ใยเราจะไม่ทำสารคดีให้คนไทยตระหนักในคุณค่าแห่งมาตุธานของเราเอง
รับฟังเรื่องราวเหล่านี้ได้ในรายการทีละเรื่องทีละภาพซีซั่น4 ตอน ปิงหลิงณหวงเหอ ยอมให้เธอขโมยหัวใจ ได้ที่ทาง Website www.thaipbspodcast.com Application Thai PBS Podcast รวมถึง Podcast ในช่องทางต่างๆ ที่ทุกคนรับฟังอยู่ ยังมีรายการน่าสนใจอีกมากมาย ติดตามได้ใน Podcast Review ครับผม